2กองของบลจ.ไทยพาณิชย์มาให้นักลงทุนพิจารณาดูนะคะ ทั้ง2กองทุนเนี่ยก็คือกองแรกเป็น SCB INC นะคะ แล้วก็อีกกองหนึ่ง ซึ่งความน่าสนใจเนี่ย เป็นยังไงบ้างคะ เป็นกองของ PIMCO นะคะ ซึ่งกองนี้จริงๆมีขายอยู่หลายบลจ.นะคะ แล้วก็ทาง SCB เองก็นำเสนอกองนี้ให้กับนักลงทุนเช่นเดียวกันนะคะ ทำไมกองนี้ถึงน่าสนใจคะน้องนิว
ครับผมจุดเด่นของกองนี้นะครับก็คือเป็นกองที่กระจายการลงทุนแล้วก็มีการลงทุนที่ยืดหยุ่นในตราสารหนี้ทั่วโลกครับ จุดเด่นข้อที่2นะครับก็คือมีการสร้างผลตอบแทนที่สูงขึ้นนะครับจากการลงทุนในตราสารหนี้ทั่วไปครับ จุดเด่นข้อสุดท้ายนะครับก็คือเน้นลงทุนในกองทุนต่างประเทศนะครับ PIMCO JS Income นะครับซึ่งถือว่าเป็นกองทุนที่มี Fund Manager ที่เก่งนะครับแล้วก็สามารถ tracking record ผลงานได้อย่างดีเยี่ยมครับผม
ค่ะ กองนี้นี่เขาจุดเด่นของกองทุนนี่ก็สร้างกระแสรายได้ประมาณ 4% น่าสนใจมากเลยนะคะ เพราะว่าเงินฝากธนาคารบ้านเรานี่ต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากเลยนะคะ ถ้าเราได้ลงทุนในตราสารหนี้เกรดดีได้ถึง 4% เนี่ยน่าสนใจนะคะ แล้วก็ เป็นการลงทุนที่ มีการกระจายการลงทุนไปหลากหลายตราสารหนี้ทั่วโลกนะคะ แล้วก็เขาดูในเรื่องของ downside risk ให้ด้วยนะคะ
อืม
นั้นกองทุนเนี่ยถ้ามีอะไรโอกาสมีความเสี่ยงอะไรตรงนั้นเนี่ยเขาจะดูแลให้นะคะ ดังนั้นนักลงทุนก็คลายความกังวลไปได้นะคะว่าความผันผวนมันจะสูงเกินไปไหม ถ้ามีการลงทุนในตราสารหนี้โลกขนาดนั้น ทางผู้จัดการกองทุนเขามีนโยบายการลงทุนที่ดูแลเรื่องความเสี่ยงขาลงให้เราด้วยนะคะ แล้วก็ สิ่งเหล่านี้พูดอย่างเดียวไม่ได้ต้องดูผลงานด้วยนะคะ เขาบอกว่าผลงานที่ผ่านมาก็ประสบความสำเร็จนะคะในช่วงดอกเบี้ยขาขึ้นเขาก็ยังสามารถที่จะทำผลงานได้ดี แล้วก็ได้รางวัลด้วยนะคะ มีรางวัล Morningstar Fixed Income Fund Manager ด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นจุดเด่นของกอง PIMCO นั่นเองนะคะ ทีนี้ตัวพอร์ตเนี่ย มีอะไรเยอะสุดนะคะ
ครับ
สำหรับการลงทุนค่ะ
ตอนนี้นะครับพอร์ตของ PIMCO JS Income Bond นะครับถือ Agency MBS นะครับหรือว่า Mortgage Backed Security สูงถึง 23% ครับซึ่งถือว่าเป็นสัดส่วนที่สูงที่สุดของพอร์ตครับผม แล้วก็สาเหตุนะครับที่ผู้จัดการกองทุนนะครับมีการเลือก Mortgage Backed Security เข้ามาในพอร์ตนะครับเพื่อว่าสินทรัพย์ประเภทนี้นะครับสามารถจ่ายกระแสเงินสดให้กับนักลงทุนได้อย่างสม่ำเสมอครับผม
ค่ะ แล้วก็มีเรื่องของ ตราสารหนี้ภาครัฐด้วยนะคะ 12% นะคะ แล้วก็ มีสัดส่วนอาจจะมี High Yield มีอะไรเข้ามาผสมด้วย แต่อันนั้นก็คือเป็นเรื่องของการกระจายการลงทุนนะคะ ในส่วนของอายุตราสารก็อยู่มาที่ประมาณ 3.5 ปีนะคะ ตัวสิ่งที่น่าสนใจก็คือตัว Yield เนี่ยแหละค่ะ อยู่ที่ 7.17 เลย ในขณะเดียวกันเนี่ยคุณภาพนี่ A บวกเลยนะคะ อันนี้เนี่ยถือว่าเป็นจุดที่ว่าของดี ผลตอบแทนก็ดีนะคะ
ในราคาที่ถูกด้วยครับ
ในราคาที่ถูก <laughs> ผลตอบแทนสูงมากเลยนะคะ ของดีราคาถูกนั่นเองนะคะ ไม่ลงทุนไม่ได้แล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูผลตอบแทน 10 ปี แพ้ตลาดเพียงปีเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
โดยที่เราจะเห็นนะครับว่า 10 ปีย้อนหลังเนี่ยมีแค่ปีเดียวเท่านั้นนะครับในปี 2020 นะครับที่กองนี้แพ้ตลาดนะครับ แล้วก็ที่เป็นไฮไลท์นะครับก็คือ ปีที่แล้วนะครับที่มีการขึ้นดอกเบี้ยอย่างรุนแรงนะครับกองนี้ก็ยังสามารถทำผลตอบแทนได้ outperform ตลาดครับผม
ค่ะ อันนี้ล่ะค่ะ เป็นสิ่งที่พิสูจน์ผลงาน แต่ทีนี้การถือกองทุนแบบนี้เนี่ย จะเรียนให้นักลงทุนทราบนิดนึงนะคะ หลายๆคนซื้อวันนี้พรุ่งนี้ให้เป็นบวก ซื้อวันนี้ 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือนต้องเป็นบวกตลอด อันนี้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าการลงทุนของกองทุนเนี่ย เขาจะมีการต้องเรียกว่า mark to market ฉะนั้นการลงทุนเนี่ยให้ถือเป็นระยะ 1 ปีขึ้นไป 2 ปี 3 ปีขึ้นไปนะคะ ต้องให้เวลาผู้จัดการกองทุนด้วยนะคะ ถ้าเราถือแบบสั้นๆเนี่ย เราจะเห็นความผันผวนนะคะ เพราะว่าอย่างถ้าเราไปซื้อกองตราสารหนี้เองเนี่ย เราซื้อแล้วเราเก็บ ใส่เก๊ะไว้ เก็บใส่เซฟไว้ มันไม่มีใครมาตีราคาให้เรานะคะ มันก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ผันผวน เพราะว่าเราเก็บใส่ลิ้นชักเราไว้นั่นเองนะคะ แต่ถ้าเป็นการลงทุนแบบกองทุนเนี่ย มันไม่ได้เก็บใส่ลิ้นชักนะคะ เขาจะต้องมีการตีราคาทุกวันนะคะ เพราะว่ามันมีคนเข้า มันมีคนออกทุกวัน นั้นราคาของตราสารเนี่ยต้องตีให้เป็นปัจจุบัน ดังนั้นการลงทุนอะไรต่างๆเนี่ย ถ้าเราอยากจะให้ผลตอบแทนที่ดีกับพอร์ตการลงทุนเราเนี่ยต้องให้เวลา แล้วอยู่ในระยะเวลาที่เหมาะสมนะคะ เราก็คิดว่าถ้าการลงทุนแบบนี้แล้วเราแบ่งเงินที่ชัดเจนนะคะ ว่าเป็นเงินสั้น เงินกลาง เงินยาว แล้วก็ในจังหวะที่อาจจะมีราคาลดลง แล้วก็ซื้อเฉลี่ยเข้าไปเพิ่ม แล้วก็ถือเป็นระยะกลางระยะยาว ผลตอบแทนก็จะเห็นเหมือนตารางที่เรา ดูกันวันนี้แหละค่ะ ว่าผลตอบแทนเขาก็จะเป็นบวกแทบต้องเรียกว่าทุกปีเลยนะคะ มีแพ้อยู่แค่ปีเดียวเท่านั้นเองค่ะ ก็เป็นกองหนึ่งที่น่าสนใจ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเทียบอีกกองหนึ่งนะคะ เป็น SCB FIN นะคะ เมื่อกี้ชื่ออะไรอีกทีนะ น้องนิว SCB INC นะชื่อคล้ายกัน
ใช่ครับ
เดี๋ยวจะจำผิดจำถูกนะคะ เป็นของ PIMCO นะคะ จำไว้นิดนึงนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นอีกกองหนึ่งที่ทางบลจ.ไทยพาณิชย์เขานำเสนอเนี่ย ชื่อคล้ายๆกัน ชื่อ SCB FIN นะคะ ความน่าสนใจเป็นยังไงคะ
ครับ SCB FIN นะครับก็ความน่าสนใจอย่างแรกนะครับก็คือมีการกระจายการลงทุนนะครับแล้วก็ลงทุนในตราสารนะครับหลากหลายประเภทครับผม กอง SCB FIN นะครับถูกบริหารโดยกองของ Nomura นะครับซึ่งถือว่าเป็นกองที่มีชื่อเสียงยาวนานมาเหมือนกันครับผม และกองสุดท้ายแล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับก็คือSCB FIN เนี่ยสามารถเพิ่มโอกาสการสร้างผลตอบแทนได้สูงกว่ากองทุนตราสารหนี้ทั่วๆไปครับ
ค่ะ ถ้าเราดู ลักษณะของพอร์ตเนี่ยเราจะเห็น ความแตกต่างกันค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะระหว่าง ทางกองของ PIMCO กับ Nomura นะคะถ้าสายบู๊นิดนึงเนี่ยก็จะเป็น Nomura นะคะดังนั้นก็อาจจะมีในเรื่องของ High Risk High Return ด้วยนะคะเพราะว่าถ้าเรามาดูเรื่อง Credit Quality ของกองทุนเนี่ย ที่เป็น Triple A A 3 ตัวเนี่ย 18.29 ในขณะเดียวกันที่เป็นB 2 ตัวเนี่ยนะคะซึ่งเป็นตราสารที่ มีความเสี่ยงสูงขึ้นนะคะคุณภาพของตราสารน้อยกว่าอย่างมากเนี่ยนะคะก็สูงถึง 23.37 นะคะนั้นกองนี้ก็น่าจะเหมาะกับคนที่รับความเสี่ยงอะไรได้เยอะกว่านะคะเพราะว่าก็ค่อนข้างพอร์ตก็จะบู๊กว่านะคะมี B 3 ตัวก็อยู่ที่ 19.85% เลยนะคะอายุของตราสารก็ใกล้ๆเคียงกันนะคะอยู่ที่ 3.24 นะคะ ก็ ในส่วนของจำนวนของการถือตราสารทั้งหมดก็197 ตราสารนะคะก็อันนี้เป็นคร่าวๆสำหรับลักษณะพอร์ตที่จะเห็นภาพของ ความแตกต่างที่ค่อนข้างชัดเจนระหว่าง SCB INC กับ SCB FIN นะคะก็มา recap กันอีกทีนะคะว่าของ Nomura ก็คือ SCB FIN นะคะฝั่งขวา SCB INC เนี่ยต่างกันยังไงคะ
ครับผมของกองของ Nomura นะครับหรือว่า SCB FIN นะครับ พอร์ตการลงทุนณปัจจุบันนะครับมีการถือ Treasury และก็ Cash เป็นสัดส่วนที่ค่อนข้างสูงครับ ในส่วนของการถือ Cash ค่อนข้างสูงเนี่ยอาจจะมองได้ว่าผู้จัดการกองทุนอาจจะยังกังวลกับภาวะตลาดดอกเบี้ยขาขึ้นครับแล้วก็อาจจะเข้าไปจับจังหวะในการลงทุนในอนาคตครับผม อย่างที่2นะครับก็คือมีการกระจายการลงทุนในหลายๆประเทศนะครับโดยที่จากสไลด์เมื่อกี้เราจะเห็นนะครับว่า กองนี้ไม่ได้ลงทุนแค่ในอเมริกานะครับมีการลงทุนใน ประเทศอังกฤษหรือว่าฝรั่งเศสเพิ่มเติมด้วยครับ ถัดมานะครับกองของ SCB INC นะครับซึ่ง Master Fund เป็นของ PIMCO ครับ กองนี้นะครับมีจุดเด่นตรงที่พอร์ตลงทุนนะครับมีการลงทุนใน Securitized นะครับหรือว่า Investment Bond อยู่ในส่วนสัดส่วนที่ค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็จุดเด่นหลักๆก็คือมีการบริหาร พอร์ตการลงทุนแบบ duration active ครับความหมายก็คือผู้จัดการกองทุนสามารถ long แล้วก็ทำการ short ตราสารหนี้ได้ครับ อย่างสุดท้ายนะครับก็คือ กองทุน SCB INC นะครับของ PIMCO เนี่ยลงทุนในตราสารของสหรัฐอเมริกาเป็นหลักครับซึ่งจะได้ ผลประโยชน์อย่างมากนะครับถ้าเกิดว่าเฟดเริ่มปรับดอกเบี้ยเป็นขาลงครับผม
ค่ะก็ทั้งหมดก็คือ2กองทุนที่ทางบลจ.ไทยพาณิชย์แนะนำอยู่ช่วงนี้นะคะลักษณะการลงทุนก็มีความแตกต่างผู้จัดการกองทุนก็เป็นคนละค่ายกันนะคะ พอร์ตก็ค่อนข้างชัดเจนเลยนะคะในเรื่องของการกระจายตัวของตราสารคุณภาพของตราสารก็แตกต่างนะคะดังนั้นนักลงทุนที่สนใจที่จะลงทุนจับจังหวะในช่วงที่ เงินเฟ้อถึงจุดสูงสุดนะคะดอกเบี้ยถึงจุดสูงสุดแล้วนะคะก็จะเป็น2ปัจจัยหลักที่จะเกิดประโยชน์สำหรับการลงทุนในตราสารหนี้นะคะเมื่อตัวเลขของเงินเฟ้อเริ่มกลับทิศทางลงตัวเลขของอัตราดอกเบี้ยเริ่มกลับทิศทางลงนะคะจังหวะที่ราคาของตราสารหนี้ก็จะขยับตัวขึ้นนะคะในช่วงนี้นะคะดังนั้นถ้าอยากจะรับโอกาสของการลงทุนในช่วงนี้ก็เข้ามาพูดคุยกับเราได้นะคะสำหรับทั้งสองกองว่าในรายละเอียดมีความแตกต่างกันยังไงกองไหนน่าลงทุนกว่ากันนะคะก็เข้ามาสอบถามรายละเอียดหรือว่าส่งคำถามมาทางเราได้ค่ะ